พื่อน มีคนมาถามผมหลายคนเนาะครับเนาะ ว่าเวลาฝนตกนี่ เฮาอยู่ในเต็นท์ในใต้ผ้าใบ เฮาได้เฮ็ดจั่งใด น้ำมันจั่งบ่ขัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเฮ็ดเนาะครับเพื่อนๆ ไปเบิ่งกัน นี่ครับผมเพื่อนๆ อันนี้ก็คือผ้าใบเฮาแม่นบ่ นี่ ผ้าใบเฮากางไว้เนาะครับเนาะ ยามมาขายของนี่ครับ นี่ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ทางกลางๆ เพิ่นก็อยู่นี่นะครับ นี่ นี่ครับ อันนี้ตรงกลางเพิ่นเด้อ ตรงกลางอยู่ตรงไหน ตรงกลางเราก็ดูเชือก เชือกตรงนี้นี่ครับ นี่เชือกตรงหลอดไฟนี่ครับ นี่ นี่หลอดไฟเสานี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับ อันนี้คือตรงกลาง ไอ้พุ้นก็เสาริมเพิ่นนะครับ มานี่ มานี่ มานี่ครับผม นี่ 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 มานี่ มานี่ อันนี้เสากลางนี่ครับ นี่ อันนี้คือเสากลางเด้อ มานี่ มานี่ ตรงป้ายที่ทำกรอบพระนี่ อันนี้คือเสาริม ทีนี้เราก็มาดูจุดที่ตรงกลางนะ ตรงกลางตรงนี้ บางคนเพิ่นก็บอกว่าให้เอาไม้กระทุ้งขึ้นนี่เนาะ ยามฝนตกมันจั่งไหลได้ทุกทาง เพิ่นว่าบ่แม่นเด้ครับ อย่าไปทำแบบนั้นเด้อ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกมุมหนึ่ง นี่เราก็มาดูทางนี้ นี่ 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 เรามาดูทางนี้ดิ <coughs> โอ้ นี่เห็นไหม นี่ ข้างหลังเต็นท์เรา เราจะหาจุดตรงไหนก็ได้ให้เป็นข้างหลังเต็นท์ของเราที่เราอยู่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็อีกเสาหนึ่ง เสาริม นี่เสาริมข้างหลังเต็นท์เราเนาะ แล้วก็มานี่ มานี่ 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 ตรงนี้เสากลางใช่ไหมนี่ เสากลางที่ข้างหน้าผมชี้บอกเมื่อกี้นี่นะครับเนาะ อันนี้เสากลาง ไปอีก อันนี้คือเสาริมเนาะครับเนาะ เสาริม ทีนี้ทำยังไงน้ำจะไหล นี่เบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นี่ เห็นไหม น้ำไหลดีไหม เราก็เอาเสากลางข้างหลังลงมาดึงไว้กับนี่ครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ เราดึงไว้เลย นี่ครับ นี่ เฮาดึงจากอันเสากลางอะข้างหลังนี่ มาลงใส่หลักสมอนี่นะครับเนี่ย นี่ มัดไว้เลย แล้วน้ำก็ น้ำตรงข้างบนนี่มันจะไหลลงมาตรงนี้หมดเลยครับผม นี่ ไหลลงมาตรงข้างๆ ตรงนี้นี่ เห็นไหม นี่ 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 ตรงน้ำไหลลงนี่ เป็นหลุมหมดเลยนี่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูไกลๆ ให้ดูไกลๆ นี่ นี่ เห็นไหมน่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม นี่คือวิธีเอาน้ำลงจากผ้าใบ หรือว่าจากเต็นท์ที่เราอยู่ เวลามาขายของนะครับ นี่ ให้เอาเสากลางข้างหลังนี่ลงอย่างนี้ น้ำมันก็จะมาไหลร่องตรงนี้อะ ลงมาในร่องนี้หมดเลยครับผม นี่ครับผม มาเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้คือวิธีเอาน้ำลงจากผ้าใบครับผม เวลาฝนตกหนักๆ นี่ครับผม เอาเพื่อนๆ เอาไปทำดูเด้อครับผม ท่านใดที่ยังบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งครับผม น้ำไหลดีครับ บ่ต้องไปเก็บผ้าใบ บ่ต้องไปม้วนนั่นม้วนนี่ บ่ต้องไปแก้มหั้นหม่องนี้อีกครับผม นี่ครับ จั่งซี้ครับ การอยู่ในป่าในดง การค้าขายครับผม ไปเฮ็ดดูครับผม สู้ๆ ครับ